ลุงเพชรราคาอยู่ที่ 89,000 ก็เหมือนบางค้าไหมเฮีย
ก็บางค้านะ
บางค้าเลยเนาะ บางค้าเลยนะครับเป็นโครงลุงเพชร ที่เราใช้กับขึ้นเขา นะครับ มีพวงมาลัย นะครับลุงเพชรอย่างนี้เลยนะครับโอ้มีหลายอย่างมาก ครับ ลุงเพชรนี่ 89,000 นะเฮียเนาะ 89,000 ลุงเพชร ครับลุงเพชร 89,000 เกียร์บางค้ากี่เกียร์ครับเฮีย บางค้า4เกียร์นะครับผม บางค้า4เกียร์เพลาใหญ่ นะครับบางค้า4เกียร์เพลาใหญ่นะครับรับประกันด้วยนะครับ
ก็รับประกัน 6 เดือนนะ
มีรับประกัน 6 เดือนตัวนี้ มีผ่อนไหมเฮีย
อันนี้มันก็
วางได้เท่าไหร่
อันนี้มันต้องคุยกับเจ๊เขาอีกทีนึง
ต้องคุยกันอีกทีแต่ถามว่าได้ไหมก็ได้แหละมาคุยกันถ้าหลักฐานดีมีความไว้เชื่อรู้จักกันก็เต็มที่เต็มที่ได้เลยครับพี่น้อง
เออมันก็ได้
โอ้เยี่ยมยอด ครับ